ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้านะคะ อยากจะหน้าใสหน้าผ่องแบบนี้ ต้องใช้สบู่ตามที่น้องกิ่งแก้วแนะนำเลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสูตรดูแลหน้านะจ๊ะ สูตรดูแลหน้าของน้องกิ่งแก้วนะคะ สบู่กล้วยจ้ะ สบู่เจจูสูตรกล้วยนะ ช่วยในการที่จะบำรุงหน้า ดูดพวกสิ่งสกปรกออกจากใบหน้าเนาะ แล้วก็ช่วยในการที่จะทำให้ผิวเรียบเนียนบนใบหน้านะจ๊ะ แล้วก็อ่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่อนเยาว์ หรือเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะจ๊ะ ต่อไปน้ำนมข้าวนะจ๊ะ น้ำนมข้าวเจจูนะคะ ช่วยในการที่ผิวจะกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนนะ ทำให้ผิวหน้าเนี่ยแบบเนี่ย คือช่วยให้มันเนียนไปด้วยกันอะแบบคล้ายๆกับว่าไม่ให้มันมีจุดด่างดำบนใบหน้านะ ส่วน 2 ตัวนี้นะ ก็ช่วยในการกระจ่างใส ช่วยพวกลดรอยสิวนะจ๊ะ ช่วยในการที่จะให้หน้าเนี่ยไม่เกิดการระคายเคือง แล้วก็ไม่ให้หน้าของเราเนี่ยมีสิวใหม่ขึ้นนั่นเอง ก็คือมันช่วยยับยั้งพวกแบคทีเรียบนใบหน้า เพราะว่ามันมีกรด AHA ในการที่จะบำรุงหน้าและก็ให้หน้ากระจ่างใสด้วย 4 ตัวนี้นะคะ ใช้แค่วันละ 1 ก้อน ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 แล้วก็ก้อนที่ 4 ดูแลหน้ายังไง ดูแลหน้าแบบนี้ล่ะค่ะ ทำให้หน้าใสหน้าเนียนนะ แล้วก็บำรุงครีมที่ทุกคนมีโดยที่ไม่ต้องซื้อครีมแพงๆ ทุกคนก็หน้าเนียนได้ อย่าลืมมาตำ 4 สูตรนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย